หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเล่ง ตายเชียชีเทียน ห่วงละเกาเพียง หงเพียงหงเชีย หงเชียกังเหีย หัวหงไทยเสียงเหล่ากง กิบกิบอยู่ลูกเล่ง นะครับ
เตรียมธูปด้วย
เทียนอยู่ เทียนอยู่ไหน เทียนอยู่
หงอเหน่ง รับบัญชา ศิษย์ที่ประสานกิจ เชิญ
มีที่พระอาจารย์นัดไว้ค่ะ หนึ่งคนที่ให้ไปทำบุญมาเก้าวัดนะคะ
คนไหน
คนชื่อสุพนาถค่ะ
มานำผลไม้มาเลยครับ ทำอะไร
ที่ยังไม่ได้
มาบ้าง
ทำอะไรมาบ้าง
นะครับ
ทำบุญสร้าง ร่วมสร้างเมรุ ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ แล้วก็ทำบุญฝังลูกนิมิตซื้อที่ดินถวายวัดสี่วัด แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระที่วัดธรรมยาน แล้วก็วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถนะครับ แล้วก็มีวัดพุทธนิมิตร เมรุ วัดบุตรดา ซื้อที่ดินถวายวัด วัดคลองเม่า ซื้อที่ดินถวายวัด วัดเลไล ซื้อที่ดินถวายวัดกับกระเบื้อง วัดกาสายซื้อที่ดินถวายวัดกับกระเบื้อง ฝังลูกนิมิต วัดธรรมยานเป็นเจ้าภาพบวชพระ แล้วก็สร้างอุโบสถ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สร้างอุโบสถ แล้วก็วัดลูกนิมิตสอง ซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ แล้วก็ถวายข้าวสารครับ
ทำกุศล ให้ทำอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง มิใช่แค่ทำมาเพื่ออ้างนะ
เข้าใจครับ
ต่อไปก่อกุศลใน ไม่ใช่ ให้
เนือง
นิด นะ
ครับ
แล้ว มา คน หนึ่ง หรือคนเดียวเหรอครับ
ครับ
เมีย ไม่มาหรือ
อยู่ที่บ้านครับเพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสือต้องไปส่ง
ฮะ ทำ อะไร อยู่ ทุกวันนี้
ทำงานบริษัทครับ
พ่อ เป็น ข้าหลวงหรือ
พ่อเป็นครูครับ
ข้าหลวง ไหมล่ะ
ครับข้าราชการ
ตอน ตาย กะ เป็นกระเด็น ไม่ใช่กะ เกษียณเหรอ เกษียณแล้วตอนเป็น
ใช่ครับใช่
ตอนตายเกษียณแล้ว ตำแหน่ง อะไร
ครูใหญ่ครับ
ผอ.เหรอพี่
ตอนนั้นยังไม่มีผอเป็นครูใหญ่อยู่
พูด ได้นะ ให้ท่านพูดได้ไหมครับที่จะบอก ท่านพูดได้นะครับที่จะบอกไป
ที่จะหายหรือว่าไม่ให้พูด
พูดได้ครับ
พ่อ เอง สุจะ จิตริ
จริต
ทุจริต
สุ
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 จะ
จะ ริต
ริต อยู่หรือ
ไม่ผมไม่รู้เรื่องของพ่อเลยเพราะว่า ก็ ตอนผม โต
คน กิน เจ้า เจ้าเหรออาจารย์
เจ้า
เจ้าเงิน หลวง ก็ดี กิน เงิน ผู้ ทุกข์ ก็ดี จะ ถูก ตึง ไว้ กับ แผ่น ดิน พ่อ เอง เป็นเช่น กัน นะ ไอ ตาย รึ
ใช่
ตอน นี้ ก็ ไอ อยู่
ยืนฝั่งนู้นก็ได้ ทางนี้พวกหนู
ไอ มา จะ 19 ปี แล้ว อี ถูก ตรึง อยู่ ที่ ใน บ้าน ที่ ตลิ่งชัน
บ้านตลิ่งชันก็คือเพศริมคลอง
180 บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ปัจจุบันผมว่า860ครับอันนั้นเป็นเลขที่166
180เลยนะครับ
ไม่บ้านริมคลองเป็น166ครับ180น่าจะเป็นบ้านของอา
หมู่ 7
อันนั้นบ้านอาแกตายที่บ้านอาครับ
สี ก็มีบ้านเลขที่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อีอยู่ ที่ 180 หมู่ 7อยู่บ้านหลังอาครับ
ครับ
อี ตาย ที่นั่นหรือ
ใช่ใช่
คน วัฒ นานครหรือ
แกไปอยู่กับเมียคนล่าสุดที่วัฒนานคร
ถึง หวง จัง ส่ง จิต มา ว่า หวง คน ที่วัฒนานคร เล็ก เลิก ลา กับ นวล รัตน์ หรือ
ใช่ครับนวลรัตน์แม่ผม
จ หนึ่ง ซิโก ตั้งป้ายนะ
ครับ
สอง มา หล่อไม่ใช่มางาน ของ ดำขาวไหม
มาครับ
มา ก็ ขอ ส่งบุญ ให้อีนะ อี ทุกข์อยู่ แต่ ถามว่า จะไป ได้ ไหม ต้องอยู่ ที่ แรง กรรม อีถูก ยึด ตรึง กับ แผ่น ดิน ในบ้าน ที่ ของอาจารย์ ตลิ่งชัน นะ
ครับ
วัด โคก ขุนทอง คืออะไร
ที่แกเผาครับ
อีไม่ได้ไป อีอยู่ที่ ตลิ่งชัน ถาม มีอะไรถามครับ
คุณพ่อของแฟนผม ของนางสาวกนิกาสุทธิโกวินใน เป็นยังไงบ้าง
ไพศาล
ใช่ครับ
หรือ
ครับ
ส้มสมพงษ์
สมพงษ์เป็นน้องของคุณพ่อไพศาลเป็นอา
น้องชาย
น้องชาย เป็น
ถามว่า ถามว่าอะไรครับ
แกไปแล้วหรือยังครับ
ทำไมครับ
แกเสียแล้วแล้วแกมัน
แก ไม่มา คงไป แล้ว
ครับ
มั้ง ถ้าไม่มา
ครับ
ที่คำถามที่ถามอากงไว้รอบนั้นน่ะ
ครับก็คือว่า เรื่องงานของนางสาวกนิกาครับก็คือจะหาอาชีพเสริมสิ่งที่จะทำก็คือว่าจะทำเป็นพวกจัดเบรกสัมมนาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจะทำห้องเย็น ขายส่งปลาทูจะดีไหมครับสองอย่างนี้ตอนนี้ทำงานประจำอยู่แต่อยากหาอาชีพเสริมในสองอย่าง
ปี วันเดือนปีเกิดครับ
18 พฤศจิกา2517ปีฉลูวันอาทิตย์
ทำได้ ทำได้ครับ
ทั้งสองอย่างเลย
แค่ อย่า ฆ่าสัตว์ แค่อย่าฆ่าสัตว์ครับ
ครับก็คือเป็นศัตรูที่เขาตายแล้วเรารับมาด้วย
ครับทำได้ครับ
ตัวงานของผมเองครับ จะอยู่ที่เดิมปัจจุบันนี้ดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนบริษัทดี
ปีวันเดือนปีเกิดครับ
27วันพุธ27กุมภาพันธ์2517ปีขานครับ
ปี หน้า ชงนะ จะ ลุ้น หรือ
ไม่ลุ้นครับ
อย่า เปลี่ยน
ครับ
อยู่ตรงนั้นครับ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยครับ8/60ก็คือยังไม่ได้ทำบุญบ้านเลยเจ้าที่อียังไงกันบ้าง
ทำสิก็ทำได้พี่ทำเลย
อากงแนะนำวันเลิกให้หน่อยได้ไหมครับ
เนี่ย
ระยะ
ใน
เดือนไหนครับ
ในปีนี้ครับในปีนี้ จะได้
1 เดือน2 เดือน3
ระยะ
เดือน4 เดือน
3 เดือนครับ3 เดือน
นั่ง
เหมือนกัน เมีย คน ตา คีหรือ
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ 69 ปากน้ำ หรือ
ครับบ้านอยู่สมุทรปราการปากน้ำครับก็ที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยครับ เป็น
แล้ว ที่ 175/1 ตาคี
ครับ9.5
ใครอยู่
แม่ของแฟนอยู่ครับ แม่ใหญ่
แต่ง แตงอ่อน
ใช่ครับ
นั่นหรือ
ใช่ครับ
ปฏิทิน
แตงอ่อน สบาย ดี
หรือ
ก็ตาม อายุแกเยอะครับก็มีโรคหัวใจโรคความดันเบาหวาน
เดือนไหน ระยะ
อ่า
วันเดือน
น่าจะเป็นหลังเมษาไปแล้วครับปีใหม่ไทยไปแล้ว
เกิดไหม นี่นี่ นี่
วันที่18 เมษา 18 เมษา
ทำบุญบ้าน
ได้
เจ้าที่อีต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
พา แตงอ่อน ไป
อืม
ทำบุญ เยอะเยอะ นะ
ครับ
อี ไม่ค่อยดี นับนก นพ พลพระกร
นพดล
พระดลนพดล
นพดลเป็นน้องชายน้องชายผม
ปี แล้วมันจะปีเกิดได้ไหมครับ
อ่า จำไม่ได้เลยครับต้องถาม
ปีนักษัตริย์นะครับ
ปีนักษัตริย์ผมก็จำไม่ได้น้อง
น้องพี่กี่ปี
เป็นตอนนี้หน้าอายุจะ37ผม เกือบ14 ปี
14 ปีพี่อายุเท่าไหร่คะ
ผม50ครับ
50 50 50 อายุ14 14 36 ปี36 ปีก็31ปีงูช่วงเดือนอะไร
ผมจำวันเกิดน้องไม่ได้เลยต้องถาม
ฮะ บอกอีทำบุญ นะ
ครับ
ฝาก ถึง เมีย เองนะ
ครับ
ชื่อ มน ใคร ชื่อมน
มนเป็นลูกพี่ลูกน้องของฝั่งผม
ถาม
ถามเมีย
ถามเมีย
โทรไปถามเมีย
อ๋อ ให้โทรไปถามเมีย
มนชื่อใคร
ถูก ฮัลโหล ญาติของเธอมีคนชื่อมนไหม เป็นตาใช่ไหม เป็นตา
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้ตาอยู่ไหน แต่ตาไปแล้ว
ฝังที่ไหนกระดูกอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
ฝังอยู่ไหนครับ
กระดูกอยู่ที่ไหน
ก็ตากระดูกตาอยู่ไหน
อยู่วัด
กระดูกของตาเก็บไว้ที่ไหน อยู่ที่วัดวัดอะไร อยู่วัดศรีสำราญภาคี
ผัด ผัดล่ะชื่อผัด
ผัดอะผัด ยาย
ยาย อยู่ที่ไหนครับ
ก็ตายไปแล้วใช่ไหมกระดูกอยู่ที่ไหน ฮะ อยู่ที่วัดเหมือนกัน
อยู่ด้วยกันครับ
อยู่กับตามนใช่ไหม อยู่หรือว่าแยกกันอยู่หรือยังไง เอาใหม่ฟังไม่ชัด
เปิดโฟนค่ะ
ฮัลโหล อยู่ด้วยกันใช่ไหม เก็บไว้ด้วยกันใช่ไหม อยู่
อยู่วัดเดียวกันไหม
คนละที่ อ่า อยู่วัดเดียวกันแต่คนละเจดีย์
แล้ว ต่วน
ยายต่วน
ต่วนใคร
ย่า ย่า
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหน อยู่ อยู่วัดศรีสำราญเหมือนกัน
แล้ว สำราญ
สำราญใคร ปู่
อยู่ไหน
อยู่ที่เดียวกับย่าไหม อยู่ อยู่ที่เดียวกับย่าต่วน
สมพงษ์ใครนะ
สมพงษ์เป็นน้องพ่อไพศาลเป็นอาของกันนิกา
ไป ไหว้ บ้างไหม
สมพงษ์เนี่ยเหรอ มันไม่อาสมพงษ์แก
ผีพวก
ไปไหว้
นี้ พวกพี่พากันไปไหว้บรรพบุรุษกันไหมครับ
ผมไปทุกสงกรานต์ ไปไหว้ปกติ
ไป คู่ คู่ไหม
ไปกัน
คู่ไหนไปคู่ไหน
ไปไหว้ทำทั้ง
พี่นะพี่ไปไหว้ ทางปู่ทางย่าทางยายอ่ะ
ฝังเมียน่ะไปไหมที่ตาคี
ไปครับผมไปกับเมีย
ไปตายายหรือไปปู่ย่าหรือไปทั้ง
ว่า
ไป
สี่
ไปทั้ง
ทั้งหมด
คน
คู่
ไปทั้งคู่ครับเพราะว่าอยู่ในวัดเดียวกันก็คือไหว้ตรงจุดนี้เสร็จก็ไปที่ประตูอะไรอย่างเงี้ย
อีมาทั้งสี่
ครับ
ทุกนะ จด ซิโกตั้งป้าย นะ
ทั้งสี่คน
ครับ ตนสี่ตนครับสี่ตน
สี่คนครับ
เมียมาไหมงาน
ก็มาด้วยกันครับ
ทำ กุศลส่งให้ พวกนี้นะ ถามต่อครับ
เรื่องลูกสาวครับก็สอบเข้าก็
มาขอเสือพี่
ขอเสือครับ
ครับ
แล้วสุขภาพอีจะดีขึ้นไหมครับเพราะเห็นอากงบอกว่าธาตุอ่อนแอจะแก้ยังไง
รักษาศีล นั่งสมาธิ นะ
ให้อีทำใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
สี ใช่พี่ มีอะไรครับ
เรื่องหนี้อะไรเงี้ยผมมีโอกาสที่มันจะปลด ให้มันหายไปได้ไหมหรือว่ามีช่องทางไหม
เสือปี นี้ ไม่งาม ทรงตัว ไว้ก่อนทรงตัวไว้ก่อนเลย
ครับ
ทาน ศีล ภาวนา ให้ดีนะ
ครับ
ต่อถาม
คือ คำถามในใจมันค้างครับสิ่งที่ผม นั่งสวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ส่ง มันเหมือนกับว่าเรา
ส่ง ส่งนี่
ส่ง
ครับ นี่ ส่ง นะ ไม่ส่ง ละลาย ไปแล้ว
โอเค
แต่ ทาน ให้ทำ โข
เอาเยอะ
เอา นี่สิ ใส่ พาน พระ ทุก เช้า
ๆไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่
ตักบาตรทุกเช้า ก็นี่ครับท่านเนี่ยว่าให้
อ่า
ตักบาตรทุกเช้า อย่างน้อย หนึ่ง ลอง30 วัน เกิดผล ตามไม่ใช่ถาม
ตัวแฟนผมต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับในชีวิต ทำเหมือนกันใส่บาตรเหมือนกัน
ทำเหมือนกันแต่บาตรทุกเช้าด้วยกัน
ครับ
ทานศีลภาวนาครับ
ครับ ก็ ไม่
ทำดี อย่า ท้อ
ครับ
จง อาย การทำบาป
ครับ ก็ สิ่งที่สงสัยค้างคาใจไม่มีอะไรแล้วครับ
ตามนั้นนะ สมควร แก่การ แล้ว ขอเจริญพร
โอ้
เดี๋ยวรอสักครู่พี่ครับ
พระอาจารย์คะ อ่า